เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อเอา มื้อนี้ลุงโบกับพามาเบิ่งการทำมาหากินอีกแบบหนึงพี่น้องมื้อนี้หว่านแหว่าซั่นว่า พิกัดอยู่ ลำน้ำเชิญ อยู่บ้านกุดแคนอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง มื้อนี้กะ เฮาก็สิมาเบิ่งจับตาเบิ่งการหว่านแหครับแหฟังพี่น้องเอา เขาเจ้าหว่านจังไดครับทั้งพี่เอานี่แหละครับพี่น้อง หมา นี่แหละครับ เริ่มจากการเลี้ยงคิวกันหว่านพี่น้อง มีคิวหนึ่งกับ พวกละครับ อันนี้ก็คิวหนึ่งก็ขึ้นไปแล้วพี่น้อง อีกคิวหนึ่งกับน้ำกลนกันอยู่ละพี่น้องกำลังลอยคออยู่บนละครับอยู่ในน้ำบนละครับ มื้อนี้เฮาสิเบิ่งสองทาพี่น้อง นี่แหละครับเบิ่งสองทาก่อนครับ อีกทาหนึ่งครับพูดละครับกำลังตนน้ำอยู่เพื่อนพี่น้อง หว่านลงไปแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเสี่ยวแหขึ้นพี่น้องว่าสิได้ปลาหลายซ้ำใด เอาทางพี่กำลังปลดสายสะไดอยู่ครับ บ่พันได้ แล้วว่าซั่นว่าแต่ว่าหว่านไปเลยพี่น้อง เอามา พูดละครับผู้ลอยข้อล่อค่อยกำลัง พูดละครับคิวต่อมา ว่าเป็นจังไดผู้ก็เจ้าได้แหไปแล้วครับพูดละครับ ลากแหขึ้นโคกแล้วพี่น้องเอาเป็นจังไดผลงานเห็นแต่ข้างหลังครับหันข้างหน้ามาบ่ได้ครับน้ำแห้งว่าซั่นว่า <laughs> เดี๋ยวน้ำสิเข้าตาเอาบ่เป็นหยังครับผม กำลังมาแล้วครับกำลังห่าวมาแล้วครับ น้ำพอเพียงเอิกครับผมตะฟัง ถือว่าน้ำบ่เลิกปานใดครับ เอา พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่ เอา พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ เอาเป็นยังไงเนาะทั้งพี่ อ้าวบ่ได้ครับ เตรียมตัวหว่านไม้มั่งครับนี่ เอา มา เอาลงแหแล้วครับ เอาละครับมื้อนี้น้ำจะค่อนข้างหลายครับแล้วก็ค่อนข้างแห้งพี่น้อง ถือว่าลำบากครับในการหาปลาในมื้อนี้ สุดยอดครับสุดยอด <laughs> เอาหว่านเสร็จแล้วก็ต้องลงตังครับ ให้อีกคิวต่อไปน้ำกลนมากครับ เอา ทางพี่หว่านไป เอามา เอาลงแล้วครับลงแล้ว ตอนนี้ก็ค่อยๆลงตังพี่น้อง <laughs> ลงแห้งบ่ได้เอา คิวต่อมาก็ ตอนนี้ก็ไต่กันตังอยู่พี่น้อง เอา แตกวะ โอ้สุดยอดเลยครับหว่านแหแตกดีครับผมสุดยอดเลยครับ เอาเบิ่งผลงานพี่น้อง พากันได้วะ พูดนะครับ ข้าเจ้าก็ เลี้ยงคิวกันอยู่ดิพี่น้อง บ่ปานใดพี่น้องบ่ปานใด เอาเจ้านี่เป็นไดได้บ่ เอามาอันนี้ก็บ่ปานใดครับแต่ว่าก็ถือว่าพอได้อยู่พี่น้อง มื้อนี้น้ำค่อนข้างหลายครับผมแล้วก็ค่อนข้างแห้งครับเอา เขาก็สิจับตามมันเรื่อยๆครับ พุ่นละครับผู้เขาเจ้าสางแหอยู่ก็สางอยู่ครับ ผู้เขาเจ้าถาคิ้วตะวันอยู่ก็ถาคิ้วอยู่ครับผม เอานี่แหละครับ ผู้เขาเจ้าฮ้อนก็นั่งแช่น้ำเลยครับ เอา อันนี้ก็บ่แม่นเลี้ยงคิวไปกด ATM เด้พี่น้อง อันนี้ก็ เลี้ยงคิวขึ้นว่านแห นี่ก็คือทาว่านแหพี่น้อง ทาหนึ่งทาสองครับผม เอามา เบิ่งจังหวะการว่านแหสวยๆพี่น้อง เสี้ยนเสียสีส้ม กับเสี้ยนเสียสีฟ้าว่าผู้ใดสิว่านแหแตกก็กันว่าซั่นว่า เอา เอาสุดยอดเลยครับสุดยอด ว่านเสร็จแล้วก็ต้องลงจากตังพี่น้องเดี๋ยวคิวต่อไปก็สิขึ้นตังว่านคือเก่าล่ะพี่น้อง เอา แต่อยู่พี่น้องหมานอยู่ครับหมานอยู่ สุดยอดเอามา เหมือนกันเรื่อยๆครับ หมดแล้วครับ เอาแค่นี้ก็ได้อยู่ครับ นะครับผู้ถาเลี้ยงคิ้วขึ้นบ้านครับ <laughs> เอา มา พอได้พี่น้อง เอาอันนี้ก็พอได้ครับ เอามา เอาพี่น้องเบิ่งผลงานครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับแต่ละจังหวะพี่น้อง อย่าลืมนะครับเด้อคันมักคลิปสนุกสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามชมทั้งช่อง YouTube ช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ หรือบอกกับทั้งแฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานบ้านเฮาคือกันละพี่น้อง คันมักคลิปสนุกสนุกแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงโบนำเลยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนั่นล่ะพี่น้อง มา ตอนนี้กำลังห้าวพี่น้อง เอาผู้เจ้าห้าวได้ปลาแล้วก็ขึ้นโคกเลยพี่น้อง <laughs> เอาหมดแล้วครับ หมดแล้วพี่น้องเอาหมานๆครับ ทั้งพี่กับธรรมดาพี่น้อง <laughs> โอ้โหทั้งพี่กับหมานด้วยกันเลยพี่น้องโอ้โห ได้แบกขึ้นโคกเลยพี่น้องสุดยอดครับ ได้คือกันละพี่น้องได้คือกัน เอาพี่น้องผลงานครับ ทางพี่เป็นไง พอได้อยู่พี่น้อง เอาได้บ่ได้บ่ เอาพอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่ครับ สุดยอดนะ เนี่ยคือจังหวะสุดท้ายพี่น้องของคลิปนี้นะครับเด้อ นี่แหละครับ น้ำก็ค่อนข้างไหลแห้งพี่น้อง ก็แล้วครับ ขอบคุณครับที่ตามชม พบกันคลิปหน้าครับ